ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับ อ่า วันนี้ลูกค้านะครับล้อเดิมเป็นขอบ สิบหก นะครับ มาเปลี่ยนเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ พร้อมยางคู่ตัวนะครับ สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับขอดป้ายแดงนะครับ เป็นล้อติดตัว มิว เอ็กซ์ มานะครับ ตัวเริ่ม เริ่มต้นนะครับผม อ่า เรามาดูปียางและเส้นสีหน้ายางกันนะครับ นี่นะครับ ปียางครับ ปียี่สิบสองนะครับ มาดูเส้นสีหน้ายางนะครับ นี่ครับ ใหม่แดงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพวกสีหน้ายางอยู่ครบนะครับ อ่า เพราะว่าทำไมลูกค้าถึงเปลี่ยนขอบสิบเจ็ดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ขอบสิบหกนะครับ มันไม่มีทำแล้วนะครับ เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นขอบสิบเจ็ดแทน เพื่ออนาคตว่าข้างหน้าที่ลูกค้าจะหายางได้ง่ายขึ้นนะครับผม นะฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรินทร์การยางนะครับ ศูนย์หกห้าศูนย์สี่เจ็ดห้าหกห้าหก ร้านนรินทร์การยางครับ ร้านนรินทร์การยางอยู่ที่ไหนครับ อยู่อยู่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ถนนเลียบคลองสามนะครับ ผม อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์นะครับ เข้าจากปากทางคลองหลวงมานะครับ เลียบคลองสามมาประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ จะเห็นป้ายนี้ครับ สังเกตป้ายนี้ไปเลยครับ นรินทร์การยางนะครับ ยางป้ายแดงราคาถูกนะครับ อ่า ครับ ขอบคุณมากครับ